มื้อนี้มาซ่อมไดร์ปั่นไฟเด้อครับเด้อ <coughs> เด้อหลานเด้อ เอาขึ้นไปเลย ขึ้นไปอีกละ มันบิด เอากับหลานเด้อมื้อนี้เด้อ เอากับหลานสิมาซ่อมไดร์ปั่นไฟรถแห่ว่าซั่นว่า ไดร์ปั่นไฟรถแห่เพิ่นว่าซั่น ผู้ใดอยากได้ไดร์ปั่นไฟรถแห่ ผู้ใดพังก็มาเด้อ ช่างเต๋าก็ซ่อมเป็น พอละหลาน พอละ ครับ เฮ็ดจังได๋นั่นจังค่อยเบิ่งต่อนะครับ ไดร์มันไหม้ว่าซั่นว่า สตาร์ทแล้วเปิดสวิตช์ขึ้น ควันขึ้นเต็มเลยครับ นี่ครับ ไดร์ปั่นไฟเนาะครับ ขนาดใหญ่เติบอยู่ครับ เอาเป่าเบิ่งนะหลาน ใหญ่ช่างเต๋าพันเด้อ ตัวนี้เด้อ ครับ ผู้ใดมีไดร์ปั่นไฟมันไฟบ่ออกก็มาเด้อ ต้องถอดไดร์ออกละหลานเอ้ย ไดร์ไหม้ เรียกมาเอาไดหันอากาศครับ เอาอันนั่นให้เพิ่นแหน่ พัดลม ดับซะละ หัว 1 หัว 2 หัว 3 ห่างกันสามช่อง พันสองรอบ อันนี้คือไดปั่นไฟขนาด 30K นะครับ ก็ใช้กับงานก่อสร้างนะครับ อุตสาหกรรมก่อสร้างได้นะครับ ไปเชื่อม ไปใช้ไฟฟ้าได้นะครับ หรือว่าเป็นรถแฮงรถแห่ เครื่องเสียงได้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวกับผมมนต์แสนแก่นสอนสิพาพันใหม่นะครับ มันไหม้นะครับ ครับ พาลูกพาหลานเฮ็ดครับ ครับ คนเฮาก็เฮ็ดดีก็ได้ดีนะครับ ลูกหลานก็ให้ทำตัวดีๆ เด้อ เฮ็ดงาน เหล้ายาปลาปิ้งก็อย่ากินหลาย กินมันพอดีพองาม เป็นพี่เป็นน้องก็ฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกัน การพันไดปั่นไฟขนาด 30K นะครับ ตัวนี้ครับ เชื่อมได้พร้อมนะครับ ไฟ 220 สามเฟสเนาะ แล้วก็ไฟ 110 เนาะครับ ครับผม เป็น 220 บ้านเฮาได้เนาะครับผม เป็นสามเฟส 220 ญี่ปุ่นเนาะครับผม ครับ ไดปั่นไฟตัวนี้ครับ ไฟเชื่อมนะครับ ไฟเชื่อมพันสามชุดนะครับ ชุดแบ่งเคิ่ง เคิ่งละห้าก้อนนะครับ พันแบบไดสตาร์ทนะครับ พันแบบไดชาร์จนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ แต่ว่าสิพันหลายเส้นนะครับ พันประมาณจักเส้นน้อยเนาะ พัน เดี๋ยวครับ สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 พัน 12 เส้นนะครับ พัน 12 เส้นตัวนี้เนาะครับ ห้าก้อนนะครับ แบ่งเคิ่งนะครับ แบ่งเคิ่งห้าก้อนนะครับ รื้อออกแล้วก็เป็นจังซี่แหละครับ เป็นแค่แม่เหล็กธรรมดานะครับ ลวดก็รู้สึกว่าหลายโลอยู่นะครับ ก็สิหลายโลเติบอยู่ดอก นี่ประมาณ 10 โลพุ้นละเพิ่ง ครับ ครับ เฮาก็เริ่มพันแล้วนะครับ พันเบอร์ 18 12 เส้นนะครับ เบอร์ 18 12 เส้นนะครับ ชั้นที่ 1 พันสองรอบนะครับ ก้อนที่ 1 ก้อนที่ 2 พันสาม ก้อนที่ 3 พันสอง ก้อนที่ 4 พันสาม ก้อนที่ 5 พันสองนะครับ มันสิเป็นสามโปนนะครับ มันสิเป็นสามชุดนะครับ สามชุดร่วมกันสองข้างก็เป็นหกชุดนะครับ เริ่มพันแล้วนะครับ ไดปั่นไฟก็พันชุดไฟเชื่อมมันนะครับ ไฟเชื่อมเข้าไปได้เคิ่งหนึ่งนะครับ นี่ขนาดเคิ่งหนึ่งได้ครับเนี่ย มันยังหลายขนาดนี้นะครับ เอาพันต่อไปครับ ไดพันไฟเฮากับพันใกล้สิแล้วนะครับ ไฟเชื่อมมันนะครับนี่ครับ การพันไฟเชื่อมมันก็บ่ยากหรอกครับ เฮาบ่มีลวดหลายรอเฮาก็เฮ็ดแบบตัดเอานะครับนี่ ตัดเอาทีละเส้น12เส้นนะครับนี่ ไดพันไฟตัวนี้12เส้นนะครับสำหรับไฟเชื่อมมันนะครับนี่ เฮากับพันได้ เหลืออยู่ขดสุดท้ายนะครับ เอาพันแบบใดที่ผ้าพันเด้อครับเด้อ สองรอบ ก้อนแรกสองรอบ ลวดมันแข็งเนาะ โอ้ย ต่อไปเลย ที่สอง สอง สาม โอ้ ซื้อเอ็มร้อยมากินดิ ครับ สำหรับไดร์ปั่นไฟตัวนี้นะครับ กะพันใกล้สิแล้วแล้วนะครับ มันมีหลายอย่างหลายระบบนะครับ เป็นไดร์ปั่นไฟขนาดใหญ่ครับ อันนี้เป็นไดร์ปั่นไฟใส่ในการก่อสร้างก็ได้นะครับ สิเป็นใส่ในไสก็ได้ ใส่ไฟแฮงๆ นะครับ ไฟมันแอมป์สูงๆ เชื่อมก็ได้ ไฟฟ้าก็ได้นะครับ 110 ก็ได้ 220 ก็ได้นะครับ ครับ นี่ครับ เป็นไดร์ปั่นไฟขนาด 30K นะครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับ พันไปนะครับ สู้กันไปครับ สู้กันไป สู้ไปเรื่อยๆ สู้จนบ่มีลมหายใจนะครับ คนเฮาครับ ความรู้บ่มีนะครับ เฮาก็ต้องมาเฮ็ดงานแบบนี้ก็ดี ใส่ความสามารถของเฮานะครับ ครับผม ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่งเด้อ อยู่ในช่องมนต์แสนพาซ่อมนะครับ มนต์แสนอีสานสบายๆ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับเด้อที่ติดตามครับ
พอแล้วครับ
ปั่นไฟกะต่อสายนะครับ มุ่นอุ้ยปุ้ยนะครับ ครับนี่ต่อไฟต่อสายกำลังสิแล้ว เดี๋ยวผมต่อสายเรียบร้อย อาบน้ำยากะสิลองเนาะครับ อดเอานะครับ ทนเอา ครับผม ก็เฮาก็ต้องต่อสู้กับงานเนาะครับ ถึงสิลำบากส่ำใดก็ต่อสู้เนาะครับ คนไทยเฮาครับ เฮ็ดได้คือกันนะครับ เครื่องปั่นไฟมาจากญี่ปุ่น เครื่องใหญ่ๆ เนาะครับ เอาลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่เด้อครับ ถ้าได้ผมก็สิเอาลงยูทูบไว้ถ้าคนไทยเฮาฝึกเฮ็ดนำกันเนาะครับเนาะ สู้ไปครับ สิ่งใดบ่ดีก็เฮาก็บ่เฮ็ดมันเนาะ เฮ็ดแต่สิ่งมันที่ดีๆ เนาะครับ มื้ออื่นมนต์แสนแก่นสอนก็สิได้ไปตั้งคีย์หมอลำเนาะครับ ก็สิขอลางานเพิ่นจัก 2-3 ชั่วโมง ไปตั้งคีย์หมอลำกับหมอลำผู้หญิงเพิ่นเนาะ อยู่ห้องอัดเนาะครับผม มื้ออื่นเนาะครับ คงสิต่อสายแล้ว อาบน้ำยาแล้วก็ไปตั้งคีย์หมอลำให้เพิ่นเนาะครับ ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับผู้จัดการใจดี ผู้จัดการใหญ่ครับ เพิ่นเป็นคนใจดีครับ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ครับ มื้อนี้ก็สิประกอบแล้วเนาะครับ ครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ ไดร์ปั่นไฟ ครับ ไดร์ปั่นไฟขนาด 30 เคนะครับ ใส่กับวงดนตรีก็ได้นะครับ ใส่กับเครื่องก่อสร้างทุกชนิดได้เนาะครับ ครับ บัดนี้เฮาจะประกอบแล้วเด้อ มาเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ ว่ามันสิใช้ได้บ่ คนไทยเฮา เครื่องนี้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ บ่ฮู้ว่าหม่องใดมันเสียแน่ มันถึงได้ช็อตกัน มันถึงได้ไหม้นะครับ บัดนี้เฮามาพันเรียบร้อยแล้ว เฮาสิประกอบเข้าแล้วก็เช็ค แล้วก็ลองไฟนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ มาเบิ่งนำกันเด้อครับผม ถ่ายที่หลัง ถ่ายหลังคุณน้ำแน่
น้ำมัน
ดีเซล ไปทางนั้นทางนี้มันมา ให้เข้ามาใกล้ๆ ครับ ก็ใกล้สิแล้วเนาะครับ สำหรับไดร์ปั่นไฟนะครับ ประกอบนะครับ กับลูกกับหลานนี่แหละครับ พี่น้องเอ้ย มาสู้กันต่อไปครับ อันไหนบ่ดีเฮาก็อย่าเฮ็ดมันเนาะครับเนาะ ลูกหลานก็ได้ ยาเสพตงเสพติดก็อย่าไปใกล้มันเด้อ เหล้ายาปลาปิ้งก็กินน้อยๆ เฮ็ดเพื่อพ่อเพื่อแม่เจ้าของเนาะครับ มาฝึกงานนำอาวก็ฝึกให้มันดีๆ เนาะ ครับ ไดร์ปั่นไฟเนาะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ประกอบ เพื่อที่นำไปส่งเพิ่นเนาะครับ ครับ เดี๋ยวเบิ่งแล้วสิติดเครื่องแล้วก็ลองไฟเบิ่ง จั่งค่อยเบิ่งนำกันอีกเด้อว่า คนเฮาก็เฮ็ดได้คือกันนะครับ คนอีสานบ้านเฮา คนไทยอีสานก็เฮ็ดได้คือกันเด้อ ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นเครื่องมาจากญี่ปุ่นนะครับ คนอีสานบ้านเฮา คนไทยอีสานนะครับ เป็นคนซ่อม ครับผม มนต์แสนแก่นสอนนะครับ พาลูกพาหลานซ่อมนะครับ ครับ ผู้ใดอยากซ่อม ผู้ใดอยากฝึกก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เครื่องมันขึ้นอัตโนมัตินะครับ เวลาเฮาจี้นะครับ เวลาเฮาจี้ไฟ เครื่องมันสิขึ้นโดยอัตโนมัติเลยครับ ครับแล้วแล้วครับพอดีเตรียมส่งได้แล้วนะครับ ผู้ใดมีไดปั่นไฟ อาจจะเป็นรถแห่ก็ได้ครับนี่ รถแห่รถหยางมันเชื่อมได้น้ำนะครับ เป็นไฟฟ้าก็ได้220ก็ดีนะครับ ครับใส่ได้แน่นอนพันไม้นะครับ พันเรียบร้อยแล้วครับ ครับ สำหรับเลือกเครื่องนี้ก็เป็นเครื่อง ปั่นไฟขนาด 30K นะครับ เชื่อมดีนะครับ เชื่อม ดีเรียบร้อยนะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากหยังว่ามีปัญหาก็มาเด้อมนต์แสนแก่นสอน เบอร์โทรศัพท์ 0879987939 เด้อครับ เด้อครับผม ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ